ครับผม เรื่องราวลัวะเมืองยองนะ เดี๋ยวจะได้ดูนะ เพราะว่าเรื่องเล่าเรานี้ ตอนนี้มาเยี่ยมบ้านเขานะผม วิถีแบบลัวะชาวบ้านเขานะ ก็อยู่กันแบบเงียบๆ สงบง่ายๆ วิถีชีวิตเป็นง่ายๆ มีเด็ก ตอนนี้มีเด็กด้วย แต่ว่ามาเยี่ยมเขาตอนกลางคืนนะผม ตอนกลางวันเขาไปสวนกันหมด ไปไร่ไปสวนกันนะ วันนี้ผมมาเยี่ยมกลางคืน แล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวจะได้ดูนะผม ครับผม อีกหนึ่งเรื่องราวนะ ช่วงก่อนที่ผมเคยลงเรื่องราวตำราภาษาอักขระพระกตึนคัมภีร์ต่างๆ ของกลุ่มชาวดอย วันนี้ผมมาอีกหนึ่งเรือนนะผม เนี่ย แบบที่ชาวบ้านเขามาคุยเขา แล้วก็เนี่ยแต่งแบบชาวบ้านชาวบ้านเขานะครับผม เนี่ย ตอนนี้มาหนึ่งอันละ เอามาอันนั้นมาตัวเก่าๆ นะ มา มีอย่างผม เอาเก่าๆ นี่มันสู้นี่ที่พี่ มาลงมาสามด นี่แหละ ปากกระตือนโบราณนะ จะกี่ร้อยปีปันปีมั้งเนาะ เรียกว่าเนื่องด้วยความรู้ของกลุ่มลัวะชาวดอยนะ ที่ผมพยายาม แต่ผมมาถ่ายตอนกลางคืนอาจจะไม่ชัดนะผม ไปดูก่อน โอเคนะฮะ มีอยู่สองสามอัน มีอยู่สองสามอันนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยว จะเอาตัวแรกมาก่อนนะ ตัวแรกนี่ โอ้ เป็นตำรา เป็นยันต์ อันนี้เป็นสัง อันนี้เป็นยันต์
ไม่กับใจ
อันนี้สักขาดฮู้ก่อ ปีวันเดือนน่ะ หมายไว้ก่อ ปะกันเนาะ มันเก่าเนาะเนี่ย ครับผม
หมายไว้
50 ปีได้ถึงเนาะ อันนี้นะ
อันนี้นี่ อันนี้นี่จูเฮา
จูเฮาอะ
อันนี้นี่หัว อันนี้นี่
อันนี้นี่ปากปีกะ
อันนี้นี่ปากปีเขา
อ๋อ โทษ ได้เก่ากึ่งเนาะ เพราะว่าไปเห็นว่าน่ะ ครับผม
อันนี้จูเฮาเฮ็ด อันนี้จูเฮาเฮ็ด
จูเฮ็ดนะ
เฮาเพกกับอันนี้ ต้องอันนี้ได้เฮ็ด
แต่อันนี้รุ่นเก่าเนาะ
อันนี้ปืนเก่าแล้ว
อันนี้ปานไหน ปานกาบ กาบอีปู่ย่าอีหมอนหัว
ปูแล้วก็หัว
เอ้า
สืบไปแล้วเนี่ย
สืบไปนะ
ลูกหลาน
ลูกหลานสืบไป
ลูกหลานสืบไป
ก็เป็นไม้ ก็เป็น
อันนี้เมื่อตอนเฮาอยู่ป.6 แล้วกะ นี่เรามันแต้มหยัง ผู้นั้นอ่านแล้วกี่โตเนี่ย อันนี้มันบ้าแล้ว มันแต้มไว้นะ
โอ้ 1,324 อันซอ 24 โตนะ
ก็ถือว่ามันเก่าอะฮะ เก่าอะ เดี๋ยวนี้กี่ปี
หึงเลยอะ อันนี้นี่
เดี๋ยวนี้ปันหยัง ปันหยัง แล้วได้กี่ปี ลองคิดไปแล้ว
86
86 ลองบวกลบคูณหารแล้วได้กี่ปี เอาไปก็หมอ <laughs> เอาเครื่องคิดเลขมาแล้ว เอาเครื่องคิดเลขมาลบมา มา เอาได้ฮู้ครับผม
น้อยเขาบวกแล้ว เขานี่
หมอบวกเลขกัน ครับผม ผมก็ไม่หมอเหมือนกันนะ มันงงๆ นะ ตอนนี้เขาใช้จุลศักราช แล้ว นั่นนะ พอจะได้รู้ว่านะ เอกสารแต่ละอย่างนี่ อายุกี่ปงกี่ปีนะ เดี๋ยวดูเล่มนี้กัน ของกลุ่มด้วย โห อันนี้ตึงปิ้น โล อันนี้นี่ โห มัน
ของเก่าละ อันนี้นี่
ของเก่าเนาะ อันนี้ค่าวสัง
อันเนี้ย
ผมถ่ายตอนกลางคืนอาจจะมืดนิดนึงนะผม มันว่าสัง ค่าวโหราจาต๋า ลดเคราะห์ ส่งเคราะห์เลาะนาม ตวยมื้อตวยวันก็เป๋นหยังพ่อง
อันนี้จื่ออันเขาแต้มนั่นน่ะก้า
ใส่ไป นั่น โอ้โล สปอตไลท์ส่องละ มันค่าวสัง
ขนานอุปเสนวะ ขนานอุปเสนวะ อันนี้นี่ตู้แต้มนั่นน่ะนี่
อ๋อ ตู้แต้ม โอเค แล้วก็มันว่าค่าวสังฮู้ก่อ
ขนานอุปเสนก็ใน พระกาคำ อ๋อ ปุง มันน่ะแต้มปันหื้อลูกเขย นี่ลูกเขยนี่ปิ้น เขาแต้มปันหื้อลูกเขยนี่ปิ้นโพแม่อูเฒ่าเนี่ย
ปานนั้นนะ ลูกเขยแม่อูเฒ่าลำเดียว ลูกเขยอยู่ก่อ
ลูกเขยมีอะ อันนี้ป้อเมแต้มปันหื้อลูกเขย
ป้อเมแต้มปันหื้อลูกเขย ปานนั้นก็ 50 ปี๋ป๊นกั๋นเนาะ
โอ้
ฮะ
ต้องอัน
นะ
ปิ้น ปิ้นป้อแม่อูเฒ่าเนาะ
เป๋นป้อแม่อูหำกำกะ
แม่อูเฒ่าบ่เลย 80 ปลายอันนี้
เนาะ
ปากปี
ปากปีมาก็ 100 กว่าปีนะผม ตำราโบราณของกลุ่มชาวลัวะชาวดอยที่เขาเก็บรักษา
120 ปีอันเนี้ย เนี่ย
เนาะ ถ้าว่าแต่เนาะ เพราะว่าเขาสืบลูกๆ หลานๆ เวลาเขาย้ายอพยพท้องถิ่นไปแต่ละที่เนี่ย เขาจะต้องเก็บนะ เอกสารตรงนี้นะ เอาไปด้วย ถือแล้วก็ไว้ที่สูง ถือว่าเป็นของสักการะบูชานะ เกี่ยวกับตำราเอกสาร ผมอาจจะไม่ลงลึกนะ ผมว่าเรื่องโน่นนี่นั่นนะ เพราะมันเยอะนะ คุยแบบชาวบ้าน ชาวบ้านเขาจะให้ดูว่า อักขระภาษานะผม ที่เขาเขียนนี่ บางคนจะอ่านออกนะ เนี่ย หนังสือเนี่ยนะ แต่ตรงนี้เป็นของกลุ่มชาวลัวะชาวดอยนะผม ลัวะเมืองยอง เมืองยองที่หลายคนเคยได้ยินนะ เขามีอยู่จริงๆ นะ แล้วอันนี้มันว่าค่าวสัง เรื่องอะหยัง มันว่าหยัง อันนี้โหรา
นี่เรื่องสูงเคราะห์เดาะน้ำ
อ๋อ สูงเคราะห์เดาะน้ำไง
ปัน มันน่ะเขาแต้มปันลูกเขย ปันผู้แม่อูเฒ่าเนี่ยนี่
อ๋อ
ป้อแม่ มันน่ะป้อแม่อูเฒ่าเนี่ย แต้มปันลูกเขยอะ
อ๋อ สมัยอยู่
แม่เฒ่าเนี่ยบ่เลย 80 ปลายอะ
ก็แม่เฒ่าอายุ 80 ปลายนะ สมัยอยู่ปะ เป๋นป้อแม่เฒ่าเหมือนกั๋นนะ โอ้ ปากปี๋ 100 ปี๋ขึ้นไปเนาะ แล้วอยู่ป่าโฮกก็ สมัยอยู่ดอย อยู่ป่าโฮกก็อยู่ตี้ใด
ป่าโฮกเลย
24 ปี๋ก็ 24 ปี๋ อันนั้นนะ ก๋าง 86
แล้วค่อยก็หัว
ของโต๊ะเก่า อ๋อ เก่าแป๊กกั๋นนะ
นี่มันเก่านะผม เพราะว่าอาจจะว่าเขาก็เก็บรักษากันไว้ปกติ อาจจะไม่ได้ใช้ละ เพราะว่าเขาก็เก็บเอาไว้ห้อยที่สูงนะ ห้อยไว้ที่สูงนะ ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกว่าเรื่องอะไรโน่นนี่นั่นนะ แต่ว่าให้ดูคร่าวๆ นะผม ให้ดูคร่าวๆ 100 กว่าปี
แต่ก่อนนี่เนาะ อยู่ม่อนอยู่ลอยนี่ กันเฮาปิ้นไข้ปิ้นนา เปิ้นสุงเคราะห์ดอกดามเนาะ
อ๋อ ใจ้ละ ใจ้ละ ใจ้แบบโบราณ
เปิ้นโทรคิมอันนี้นี่เปิ้น
นั่นมัน นั่นมันละ ตำฮายาสงเคราะห์รดน้ำปัดป่วยปัดไข้ปัดหนาวเนาะ ไปหาป้อหมอป้อครัวเนาะ อ๋อ เฮาอยู่ห้วยอยู่ดอยมันมีหมอ มีสียงมันมีเนาะ
มีนี่
เอาฮากไม้ฮากตอกเนาะ
เอาฮากไม้ฮากตอกเอา คือมือคือตอกและตำ พุ้นกินไว้นี่ ขึ้นไห้นี่เนาะ
ขึ้นไห้เนาะ
ยาป่ายาเมืองลูก
ยาป่ายาเมือง อันนี้เหรอ ข่าวสัง โอ้ นี่ อันนี้ อันนี้เหรอ อันนี้มา หยังอ่านว่าอย่างนี้
อันนี้นี่
โตผมเคยหันแล้วนะ
โอ้ อย่างนี้ สังเตหุ
โอ้ ครับผม ลองอ่านดูนะฮะ อักขระภาษาแบบทางโบราณลัวะเมืองยองที่เขาเขียนเป็นตำราคัมภีร์ไว้ ขนาดเขาอ่านยังยากอะเนาะ ปานสมัยเก่าที่เปิ้นก็เขียนลายนั่นเปิ้นเนาะ
อันนี้นี่เขาแต้มเหยาะแต้มดินก็
แต้มดิน ด้านบ่าข่าวสัง โอ้
มีข่าวสัง
เปิดไป มีข่าวสัง โอ้
อันนี้นี่
โหรากะ คล้ายๆ หยัง เดี๋ยว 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 โอ้ มันปิ้น เอา เดี๋ยวก่อน อ๋อ ผมก็คล้ายๆ เป็นยันต์นะ เป็นยันต์นะ เป็นหยัง
เป็นยันต์
เป็นยันต์เนาะ
แต่ก่อนก็ปิ้นไข้ปิ้นนาเปิ้นก็แป๋งยันต์โล
อ๋อ ยันต์ห้อยคอนั่นกะ นี่ก็
ยันต์ห้อยคอ
ห้อยคอลูกอ่อนก็เคยมีก็
มือสามตาวนะ นี่ ตังมอนสามตาวนะ
อ๋อ สามเต้า
เก็บปอมคอดิ ปอมคอมี มัดแขนมี
มัดแขนนะ เอาเป็นยันต์กะ
ก็เป็นยันต์
อ๋อ ที่เขามัดแขน มัดแขนอัน บางคนถ้ามัดแขนนั่นนะ นึกว่าย่อมเป็นยันต์เนาะ
มันมี อันปอมคอก็มี มันมีตอง มัดแขนก็มี
อันนี้นี่เปิ้นแป๋งยันต์นี่ เขาก็แป๋งอันนั้น
เราตองเหลืองตองแดงนี่ใส่กันนี่
กะ
แต่ก่อน
อ๋อ แต่เปิ้นก็ต้องมาเขียน มันต้องมาดูตี้เนี่ยเนาะ ปืนมาเนี่ยเนาะ ยันต์อันนี้ถูกจับเขียนใส่หยังพ่อง ยันต์อันนี้ใส่หยังพ่องเนาะ
เฮาเขียนในตามตามันนะยะ เฮาคิดเป็นตาแล้วก็เขียนเหมือนนี้เลยยะ
แล้วเดิมเฮ็ดกันแล้วกะ
เอ้า เฮ็ดแล้วนี่
มันโบราณไปเหรอเนาะ ไผก็
เปิ้นเฮ็ดอยู่ยะ เปิ้นหมอนี่เปิ้นเฮ็ดอยู่
เนาะ
คนเฒ่าเปิ้นหมอเปิ้น
เฮ็ดอยู่ คนเฒ่าเก่าๆ แต่เนาะ
เฮา
ครับผม
ตึกมันนี่มีอ่ะ ข้อนี่บ่ฮู้หรอก มีตัวซ้อนลูก
อ๋อ เหมือน
ยัน
ครับผม
ยันถุงเงินถุงคำเปิ้นก็มี แต่ก่อนก็เปิ้นเฮ็ดยันเงินคำเปิ้นนี่
ก็ตำราเป็น 100 กว่าปีนะ ของลัวะเมืองยองนะ บางคนลัวะ
หอมในโต๊ะครูลูก
ลัวะนี่เป็นชนเผ่าดั้งเดิมของทางเมืองยองนะผม อย่างที่ผมเคยพูด แต่อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนที่สืบมาหลายร้อยไปแล้ว มันก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเดิมๆ เขาจะเป็นแบบนี้นะผม นะ เดิมๆ เขาเป็นแบบนี้ นี่เอา โห หมดยัง เอามากำแล้ว ตี้ตวยอัน <coughs> วันนั้นตวยอะหยัง ปากกระตือน 100 ปีนั่นน่ะ อันใด อันนี้อะ
อ๋อ ปากกระตือน 100 ปี
เอาก็นั้นตวยกำ ยาตี้เขานับ
60 ปีกะ
อ๋อ 60 ปีอะ มีไหน อันใด เนี่ย เดี๋ยวดูแล้ว ดูแล้ว ยังใจ๊ เอ๊ะ ยังใจ๊ได้อยู่ก่อหา
ใจ๊อยู่
มันมีหมดยุคเนาะ ใจ๊ได้เลยเนาะ
นี่มี
ไหน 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 ไหน
60 ปี นี่ต้อง
อันนี้ปกติ 60 ปีนะกะ
เออ 60 ปี
อ๋อ ครับผม อันตรงนี้นะ ปฏิทิน 60 ปีที่เขาทำนายเอาไว้ล่วงหน้านะ เดือนนี้อะไรขึ้น ข้างขึ้นข้างแรม อย่างเดือนดับเดือนมนนะ อันเนี้ยเนาะ อ๋อ
อันนี้ใจ๊ 60 ปี
อันนี้สมัยเก่าเนาะ อันนี้สมัยใหม่ อันนั้นเนาะ ตวยมือตันวันดีอะมา
อันนี้ก็
นั่นน่ะ อันนี้กาบสมัยใหม่นะผม นี่สมัยใหม่นะ
เปิ้นเอาตี้นี่ใส่ตี้นี่
อันนี้ก็ออกอันนี้ ออกอันนี้ใส่ตี้นี่ก็ละ
อ๋อ
อันนี้มันจังแค่รู้ เปิ้นเอาตี้นี่มาใส่ตี้นี่ เอาออกไปตี้นี่ก็
อ๋อ อันนี้นี่กาบใหม่เนาะ ครับผม กาบใหม่ ผมเคยนำเสนอนะ ปฏิทินนะ ดูวันเดือนปี ข้างขึ้นข้างแรม อะไรต่อมีอะไร แล้วก็ดูฤกษ์ยามอะไรต่างๆ เขามีครบนะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นของทางเชียงตุงเขาใช้แนวนี้นะผม เพราะว่าตำรานี่แต่ละที่นะ มันอาจจะไม่เหมือนกัน บอกตรงๆ นะผม แต่ละสำนัก แล้วแต่สมัยโบราณที่เขาบันทึกจดจำไว้นะ แล้วก็เขาอาจจะมาคัดลอกเอาแบบโบราณเก่าแล้วมาแบบสมัยใหม่นะ สมัยพิมพ์คอมพิวเตอร์นะ
อันนี้เก่าๆ มาเนี่ย เขาเอาออกมาตี้นี่ เขาออกมาเป๋นหนังปี หนังปีกั๋นนี่
หนังปี หนังปี เฮาได้ 60 ปี๋แล้วตั๋วเนี้ย
เออ อันนี้ 60 ปี๋นี่ นี่ 60 ต๋าลูก
อ๋อ 60 ต๋า 60 ปี๋กะ
เออ 60 ต๋าก็ 60 ปี๋
อ๋อ ครับผม ปฏิทิน 60 ปี๋นะ อันนี้เขาใช้ตลอด แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยจะใช้ เขาไปซื้อแบบสมัยใหม่มาใช้ มาห้อยตามบ้านดูง่ายนะ
เขาใจ๊ลายง่าย
อันนี้ง่าย ง่าย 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 อันนี้เก่านี่มันแต้มบ้านต้อยหัวเนาะ
เออ อันนี้เนี่ย อันเก่านี่มีตั๋วซ้อนหัว
เนาะ เหมือนคนเฒ่าอยู่ป่าหก อันนี้มันมาแต่แล้วเนาะ ใจ๊กั๋นนี่กั๋นเนาะ อันนี้ใหม่นี่มันมาแต่แล้ว ยังเกิดแต่รู้ เอาใจ๊แต่นี่กั๋นเนาะ อ๋อ ครับผม นั่งคุยกั๋นไปเรื่อย เดี๋ยวดูอักขระภาษา โอ้ อันนี้มันมีโหเล็งหมอนแล้วเนี่ย อันหยังเนี่ย
โหเฮงหมอน
อ๋อ ก็เหมือนนี่นะเนาะ แต่เขาเอาตี้นี่เอาไปเนาะ อ๋อ ครับผม ครับผม
โหเฮงหมอนก็เปิ้นเอาตี้นี่มาใส่ตี้นี่
เขาขึ้นใหม่
โหเฮงหมอน อ๋อ
ต้องอันนี้ อันนี้ เอาโผเอาเมก็
เอาตั๋วตี้นี่เนาะ
โหตำกั๋นก็บ่ดี
อ๋อ โหตำกั๋น
ก็บ่ดี เปิ้นเอาอันโหเฮงหมอนกั๋นน่ะนี่ อ๋อ เปิ้นเอาตั๋วนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาเอาแม่ เขาเอาลูกเอาเจ้า
อันนี้
เอาโผ
อันนี้ เอา เหมือนสมัยเราเอาแต่เก่ามา
ขึ้นตองตี้นี่
ขาเห็ด
อันนี้ นี่
เดี๋ยวมาสมัยใหม่หาตองตี้นี่เนาะ อ๋อ ครับผม นี่ละต้นฉบับ โหเล็งหมอน โหเล็งโห โหจนโหเนาะ
โหตำกั๋น
โหตำกั๋น เฮาจะกิ๋นแขกวันไหนวันนั้นนะ
กิ๋นแขก เอาโผเอาเมก็
อ๋อ
ตองนี่ก็เหมือนตี้นี่ละ
เหมือนตี้นี่เนาะ แต่เก่าๆ ตี้นี่เนาะ อันนี้เป๋น 100 ปี๋ อันนี้ใค่ว่าเนาะ ครับผม ตำรา
100 ปี๋ไปอะ
100 ปี๋ก็ว่านะ อักขระภาษาที่ผมอาจจะสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าอย่างมันมืดกลางคืนอาจจะไม่เห็นนะ อ๋อ
โตนของที่เชื่อขึ้นนะ
ตัวสมัยเก่านี่เปิ้นเขียนบุกบักบุกบักบุกบักแล้วทำเห็นเนาะ ถ้าเป็นนั้นคอมพิวเตอร์นี่ง่ายกันเนาะ
อันนี้หังข้าเฮ็ด อันนี้นี่
อันนี้ว่าสัง
อันนี้นี่กำไหว้ธาตุหลวงจอมยอง
อ๋อ กำไหว้พระจอมยองเนาะ
นี่
อ๋อ อันนี้อาจจะสมัยใหม่ เพราะตัวหนังสือมันงามอะ มันเป็นปากกาหรือมันเป็นหมึกแล้วน่ะ โอ้ ตัวหนังสือนี่งาม อ่านได้ง่ายเนี่ย แบบเนี้ย แบบอาจจะรุ่นใหม่เนี่ย ครับผม นั่งคุยกับเรื่องราวชาวบ้านกลุ่มชาวเผ่าลัวะนะ แล้วเมื่อเช้ากลางวันผมถามครั้งหนึ่ง แล้วก็ภาษาเขานี่จะแตกต่างกันอะไรยังไงนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ แต่วันนี้มาดูอักขระภาษาของเขานะ ตำราปกติโบราณเป็น 100 กว่าปีนะผม รับรองนะ นี่ของจริงๆ เนี่ย ผมลงพื้นที่จริงๆ นะผม ลัวะเมืองยองนะผม ตามิละ ตะละนะ อะไรประมาณนั้นนะ เขาคนเก่าดั้งเดิมนะฮะ
หัว หัว
อ๋อ อันนี้นี่หัวเนาะ
หัว อ๋อ ได้จูในเหรอ
อันนี้ตะละโจเนาะ
อันสอง อันนี้หังข้าเฮ็ด และเพกตองอันนี้เฮ็ด อันนี้นี่จู นี่ยังเต็มซ้ำตัวนี้ปอแลนเอานี้
อ๋อ ปอแลนเนี่ย ตอนนี้ปอฮู้กะ แล้วกับตัวมาได้เนาะ
ที่นี่ปิ้นตูเลยว่าแต่เฮ็ดแหละ เฮ็ดจบรู้ อ๋อ แลนเอานี้
เป็นตู้ไว้เฮ็ดเนาะ โอเค โอเค เอาละ ต่อไปครับผม ภาษาเขาตรงนี้ เขาอยู่เมืองยอง บางทีเขาจะใช้ภาษาสองอย่างนะ ภาษาลื้อกับภาษาชนเผ่าของเขานะ กลุ่มชาวดอยนี่ <coughs> อย่างที่ว่าดอยแต่ละดอยก็ไม่เหมือนกัน ภาษาไม่เหมือนกันนะผม ว่าดอยแต่ดอยเนี่ยมันจะปัจจัยเหมือนกันเนาะ บางเตื้อกำดอยต่อกำดอยมันป่องกำกันก็มีเนาะ เนาะ ดอยต่างดอยเนาะ แม่นเนาะ แล้วมายากันในเวียงเสีย เอากำไตใส่กันไหน เหมือนเอากำอังกฤษใส่กันเนี่ยเนาะ
มันปองกัน แต่มันก็บ่ปองกันนะ
มันปองกันนะ อ๋อ
ดอยต่อดอยก็ปองกัน
อ๋อ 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 ตรงนี้นะเป็นดอยโบราณ
มันกำมันแต่มันเหมือนกันเนาะ มันไปกุฏิ มันไปบนละอย่าง
อ๋อ
นี่ นี่
โอเค เดี๋ยว
ยาป่ายาเมืองก็เหมือนว่าเฮามีตัวซ่อนฮู้หรอก อันนี้ยาป่ายาเมือง
อ๋อ ตำราฮากไม้ฮากตอก ยาโบราณเนาะ
ฮากไม้ฮากตอกนี่ คนเฒ่านี่เขาเตรียมไว้ด้วย ยาสันนิบาต ยาไข้ ยามื่นตามหลับนอนก็มีในนี้ซ้ำหมดแล้วเฮา มันเลยเห็น
อันผีเข้านั่นเหรอ
ฮะ
สมัยเฮามีก็เจอผีเข้าแล้วไปแพทย์น้ำมนต์ เอาใส่ยันต์ใส่ปึกถืออยู่มันจะผีอ่ะ ก็ผีเฮ็ดคือเนี่ย คนโบราณสมัยก่อนนะ
ถืออยู่
ถืออยู่เนาะ แล้วเฮาก็ไปแก้หื้อคนเฒ่าแก้กา ไปมนต์ยันต์ใส่กา เอามัดคอเนาะ มีอยู่เนาะ
มี
สมัยเก่านี่ว่าผีเข้า ผีเข้าอย่างนั้นนะเนาะ
มี มี
อ๋อ
แต่เรียกว่าเปิ้นใจ๋อยู่
อันนี้ยา อันนี้ยาฮากไม้ฮากตอก
อ๋อ มัดยันต์ปั๊มคอลูกอ่อนกา ปั๊มคอคนใหญ่กา อ๋อ โอเค โอเค
มาเก่าอ่ะ ผีมาเก่ามาเกิดทางเปิ้นใจ๋อยู่อ่ะ
ผมวิถีชาวบ้านเขา ใกล้จะสุดท้าย เดี๋ยวจะถามเป็นภาษานะ ตะกี้ ผมถามครั้งหนึ่ง อยากจะรู้ว่าภาษาท้องถิ่นของเขานี่เป็นอะไร เดี๋ยวผมจะลองถามนะ หนึ่ง อ้ำกำเหรอ หนึ่งว่าหยัง เอาภาษาดอย เอา
คติ อา เว้ย ปน พัน เลีย เลีย ติ ติม 10 10 ก็จับ 10 อะ
10 ก็จับ 10 เนาะ
แล้วก็จับกำไตไป
จับกำไตไป เป๋น 20 เป๋น 30 จับกำไตเนาะ อ๋อ ครับผม 1 ถึง 10 นี่เป็นภาษาเขา แต่ว่า 20 30 40 นี่เป็นภาษาไตนะ แล้วต่อไป กำ ถามกำ กำกิ๋นข้าว
กิ๋นข้าวส้ม
ส้ม ส้มได้หนึ่งกะ มันจะส้ม ส้มอบ
ส้มนี่กิ๋นข้าวอะ
มันจะส้มอบ อย่างคายส้มมะ บางทีฮ้องคายส้มเนี่ย
ส้มอบกิ๋นข้าว
เขาว่าส้ม ส้มโยโย่นี่นะ
ส้มโยโย่
กิ๋นข้าว กิ๋นเหล้าเนาะ กิ๋นเหล้าเนาะ
กิ๋นเหล้าอยู่ป้าย
อยู่ป้าย มันจะอมป้ายเหรอ
ป้าย อมป้าย
เอากิ๋นน้ำ
อมป้ายในตังมอญ เขาขึ้นว่าเป๋นอมป้ายอะ
อม อม
มันเหมือน
อ๋อ นั่นเป๋นอมเนาะ ก็นั่น นั่น นั่นแหละ ใครฮู้ ต่อไปถามนะ หมู
หมูนี่เล็ก
เล็กเนาะ ไก่
ไก่นี่แอล
หมา
หมานี่ซัว
ซัว วัว โง โง โง
ควาย เอาละ
มีว่า
ละมวย
ละมวย ละมวย
ละมวย ควาย ควาย
ควายก็คัก
คัก
คักในควายอะ
อ๋อ ครับผม นี่แหละภาษาท้องถิ่นเขาเนี่ยที่ผมไปไหนลองสืบถามว่าเขาจะเป็นชนเผ่าพื้นบ้านจริงเนี่ย ปกตินี่ถ้าดอยที่อื่นได้ฟังเนี่ยบ่ฮู้ว่าจะเป็นอันเดียวกันก่อนนะ ส่วนว่าดอยแต่ละดอยไม่เหมือนกันนะผม ดอยสองดอยสามดอยมันจั่งครอบกั๋น คนสองสามคนมันจั่งครอบกั๋นอยู่นะ เป็นคติวิถีความเชื่อของกลุ่มชาวดอยนะผม วันนี้ผมมาปะเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ที่เมืองยองนะผม หรือว่าเมืองยองนะ ดอยเมืองยอง เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่ผมนำเสนอนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ นะ ถือว่าเราได้ความรู้จากท้องถิ่นนั้นๆ นะ มาลงพื้นที่เขา เราจะได้ความรู้อะไรบ้างนะผม ตรงนี้ผมนำเสนอนะ เรื่องราวลัวะกับวิถีคติความเชื่อ เรื่องปะกะตืนคัมภีร์โบราณต่างๆ เขา เนี่ย เวลาเขาคุยกันนี่ผมฟังไม่รู้เรื่องนะผม เขาคุยกันนี่จะเป็นภาษาของเขา เราฟังจะไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเวลาเขาคุยกับเรา เขาจะใช้ภาษาไตนะ ถึงจะฟังกันรู้เรื่อง ครับผม ก็เดี๋ยวดูเรื่องราวอยู่ต่อนะ ขอบคุณครับผม